ชาวเน็ตสวัสดีครับอาม่ากลับมาแล้วแต่ว่าอาม่าเลเวล1นะวันนี้เละแน่ๆไอ้เฮียเละแน่ๆอ๋อไอ้เฮียด่านวน
รถใหญ่ๆรถใหญ่
คามาโชคามาโช
ไง
PLAYLIST COMEBACK ค่ะทุกคน
ไอ้เฮียมาดิ
ๆมาแล้ว อุ้ยใครมอไซค์วะ
ใครเอา ATV มาพี่ป๊อปไอ้เฮียใครให้เอา ATV มา อ้าว โอ้ยโอ้ยใครชนไอ้เฮียแม่งเริ่มมันก็ชนเลยสัตว์
เฮ้ยเคนัทเคนัท กวาดแล้วเว้ย
เฮ้ยโทโบกอะไรโทโบเฮ้ยโทโบกอะไรโทโบกอะไรโทโบกอะไร
กด L3 L3
ไอ้เฮีย
บอสได้เลยบอส
L3 L3 มึงเปิด GTA ทำพ่อไอ้แม็กกูมีแต่ปืนสั้นไอ้เฮีย โอ้ยไอ้เฮียพี่ทศไอ้สัตว์
L3 L3 ไปค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเคนัทเคนัทอุ้ยเคนัทเคนัทโอ้โหพี่นัท
เฮ้ย
โอ้โหพี่นัทไม่เอาสิ
สามพี่
โอ้ย
เก้าเก้า
โอ้
พี่ป๊อปเราไปยิงคนกันเนี่ยพี่
ย โอ้ยแม่ โอ้ยใครยิงกูไอ้แม็กไอ้แม็ก เฮ้ยกดอะไรยิงจรวดกดอะไรยิงจรวด นี่นะ ยิงแม่งเลยไอ้เฮีย
ใครที่หนึ่งวะ
โอ้ย
อุ้ยทาโร่ทาโร่
ไอ้แม่
โอ้ยพี่นัท
ฮัลโหล
โอ้โหทาโร่
ไอ้บอสพี่
เฮ้ ย
อุ้ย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 
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
เคนัทเคนัทจะชนกูแม่งดูดเอ้ย
ไอ้สัส
ไปแล้วทาโร่หมดเวลาแล้ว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 เฮ้ย เกือบโดนสัตว์
เคสี่ครับเคสี่
เกือบโดนเลยสัตว์
โคตรเท่
มาแล้วค่ะ
สัตว์เอ้ยไฮเบรกคิดไอ้เหี้ยกู dislike แม่งให้หมดรอบนี้
จำไม่ได้ครับ
เพชร
เดี๋ยวก่อนนะไอ้สัตว์จบ playlist นี้ก่อนไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูจะไปซื้อปืนทุกอันเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่มันด่าน
มา
ยิงอีกอ่ะ
กูนี่
ใช่
ยิงอีกอ่ะ
ด่านพี่นัทเลยเนี่ย
โอ้โหมาดิ
พี่นัทไปเอารถมา
มาดิมาดิ นี่ โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยตำรวจมาโอ้ยเคนัทโอ้ย เอาไม่ให้หมดเออ โอ้ย ปองกูลปองกูลโอ้ยโอ้ยแม็กไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยข้างเดียวกันไอ้เหี้ยเอ้ยข้างเดียวกัน
โอ้ยแม็ก
โอ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหเทกระจาด วิ่งจังเลยและคูณและคูณและคูณวิ่งจังเลย มาแล้วและคูณและคูณมาแล้วและคูณ และคูณ นี่ตีซ้ำตีซ้ำด้วยตีซ้ำด้วย เอาพี่เบิกพี่เบิกพี่เบิกตู้ดีเล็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 ก เจ๊ไปไหนเจ๊ ตู้ดีเล็กตู้ดีเล็กสาวบางโพ สาวบางโพเหรอสาวบางโพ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 ตีซ้ำแม่งเลยและคุณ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 ไอ้ ตู้ดีเล็กตู้ดีเล็ก ตู้ดีเล็กโอ้โห โอ้ยเจ๊เจ๊ โอ้เจ๊เจ๊ พี่ตู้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 ไปไหนพี่ตู้ไปไหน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 
สี่คนละเซิร์ฟคนละเซิร์ฟ
ไอ้เหี้ยตลก
พี่ผมอะไรไม้ไปนะ
ตี และคุณแค่ค่า2ตา16ให้กดอะไรปั่นกดอะไรปั่นกดอะไรปั่น
กากบาทกากบาทกากบาท
โอเคโอเคโอเค ไอ้เหี้ย stamina กูหมดแล้วไอ้แม็กไอ้สัตว์
เลเวล1อ่ะพี่
ไอ้เหี้ยเนี่ยกูหมดแรงแล้วกูหมดแรงแล้วกูปั่นได้แค่นี้ละ ไอ้เหี้ยกูจิโร่แน่นอนไอ้เหี้ยกูปั่นจักรยานได้แค่นี้แรงกูหมดแล้วไอ้สัตว์
เฮียเราเจด้วยเฮีย
เฮ้ยกู
เมื่อยมือสัตว์
เฮียเมื่อยครับผมปั่นได้แค่นี้มาปั่นเป็นเพื่อนผมก็ได้นะกด X อย่างเดียวไม่ต้องย้ำ
ไปค่ะ
ไอ้มัดไอ้มัดไอ้มัดไอ้เหี้ย โอ้แล้วเนินสูงขนาดนี้กูจะเอาแรงที่ไหนปั่นขึ้นวะไอ้เหี้ยโอ้โหหมดแรงจริงด้วย ไม่ขึ้นจริงๆด้วยโอ้ยยิงกูอีกต่างหากไอ้มาชูไอ้เหี้ยหนังหมาไอ้สัตว์ขึ้นเนินโอ๊ตขึ้นเนินพอโอ๊ตมีแรงโอ๊ตมีแรงมีแรงโอ๊ตโดดหนึ่งทีสวยงามมาชูขอร้องมาชูกูก่อนกูจะขึ้นเนินมามาชูขอกูเก็บไอ้นี่ก่อนมาชูโอ้ย มาชูโอ้ยมาชูโอ้ยมาชู
เขาเรียกว่าตายหน้า checkpoint
ฮัลโหลครับ
ไอ
โอ๊ตได้ยินไหม
แล้วกูได้ยินไหม
ครับ นันนนท์ลดเสียงนิดนึงก็น่าจะดีครับเสียงไมค์แตกมากครับ
โอ้นี่หายไปกันนานเหมือนกันนะครับเนี่ยอันนี้มันมีแววอะไรจะกลับมาป่ะพี่
ก็ไม่มีงานไง
มันมีแววว่ามันจะไม่จากไปก็เลยต้องกลับมาเล่น
เดี๋ยวรู้เลยเดี๋ยวรู้เลย
ดูไว้พวกเรา
ท่อใครไฟแลบอ่ะให้ดูด้วย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยดอ
ไป เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะเฮ้ยอะไรวะ
สนามเที่ยงเนี่ย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
น่ากลัวน่ากลัวปวดตาไปหมดแล้วเนี่ยเอ้าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อะไรอะไร อ๋อรถ
สวนว่ะโอ้ยเฮียแล้วไม่ล่ะเฮียแล้วไม่ล่ะเฮียแล้วไม่ล่ะ
หาย
ใครขับสวน
ไอ้พี่ป๊อปไอ้เฮีย
อ้าว กูต้องวิ่งยังไงเนี่ย
โอ้โห
เอาเลยตัด
มันมีทางให้อ้อมเป็นงูอยู่เว้ยไม่รู้ให้ใช้รถอะไรวะ
อุ้ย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 ไปไหน
พี่โอ๊ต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 
โอ้ย
แต่ด่านอันนี้มันลอยฟ้า
ปั๊บลงไปทำอะไรข้างล่างวะ
ไม่รู้ไม่รู้ ทำไงอ่ะ
กดสามเหลี่ยมค้างกดสามเหลี่ยมค้างพี่
ปั่น R2 เลยพี่
เบรกสามเหลี่ยมเนี่ย
ใครยังขับรถจรวดอยู่เลยวะ
เบรกสามเหลี่ยมเหรอไอ้เหี้ย
มึงเปลี่ยนรถยังไงอ่ะ
วิ่งเข้าเส้นชัยเข้าหลุมอ่ะเข้าที่มันเป็นวงกลมอ่ะ
อ๋อมันต้องเข้าไอ้ตัวกลมๆไอ้สัตว์
ก็เข้ากลมๆกันพี่ป๊อปมึงไปไหนมา
กูไม่ได้เข้ากูวิ่งวนอยู่งั้นแหละ กูรถบรรทุกแล้วไอ้สัตว์
ก็ไปจักรยานเลย
วิ่งเหรอ
ปั่นจักรยานกันเสร็จแล้วไอ้เหี้ย
พี่โอ๊ตอย่าพี่โอ๊ตอย่าพี่โอ๊ตไปก่อนเลยกดดันกดดันไปก่อนขอโทษ
แล้วมึงเบรกทำใจมาไอ้สัตว์ โอ้ยไอ้เพชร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 ไอ้เหี้ยเพชรไอ้เหี้ยเพชรพ่อตายเพชรพ่อตายไอ้เหี้ย โดดข้ามรถเป็นไงเราไอ้เหี้ยโดดข้ามรถโอ้ยเป็นไงโดดข้ามรถไอ้สัตว์เป็นไงเรางงดิ
โอ้ยโอ้ยพี่เพชรโอ้โห
โอ้ยโอ้ย
พี่
แม่งเลย
พี่โอ๊ตโดดไงพี่
เนี่ยแล้วมึงชวนกูทำไม เฮียเบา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 ให้เบาให้เลยเบาให้เลยขอล้อหน่อยขอล้อหน่อยโอ้ยโอ้ยมันก็ดาวมันก็มีอยู่แค่นี้
เหนื่อยเฮียพี่ต้องปั่นจักรยานเอาจริง
มาชู มาชูจะชนกูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่ครับเผลอมันเผลอตกน้ำครับไม่ได้เจตนาครับ
เดี๋ยวใส่กูเลยนะไอ้สัตว์
โอ้ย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  สัตว์เอ้ย
ไอ้โทษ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 มาโทษโทษ
นี่หนึ่งปีคือสังคมเหมือนเดิมอ่ะสังคมเหมือนเดิมอ่ะเอาจริง
โทษโทษโทษมาโทษโทษโทษ
โอ้ยไม่เข้าเส้นชัยอีกแล้ว
ตลกสัตว์
DNF ครับ
ทำไมกูยังเลเวล
พอกลับมาเล่นก็ทำให้กูรู้ว่าทำไมกูถึงเลิกเล่นมันเหมือนกันนะ
โอ้โหแล้วกูเอาไอ้รถโอ้โห
ใครฮาเล่วะเนี่ย
มาวะน่ะ
ใครฮาเล่มาวะ
กูดิเรียกกูมาละ
โอ้โหมาแล้ว
กูมาแล้ว เฮ้ยทำไมเป็นเรือข้างหน้าเป็นเรือคืออะไร
มีเรือด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่ะอะไรวะน่ะ
เป็น
เออเปลี่ยนก็ดีเอาแล้วให้กูเลือกทำไมเนี่ย
มันผมก็แข่งกับน้านนท์สองคนวะ
อุ้ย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  โอ้ยใครชนโอ้ยชนทำไม
โอ้โหอะไรวะเนี่ย เฮ้ยด่านนี้ดุดีสวนน้ำสวนน้ำ
เฮ้ยพี่มันต้องขับไปข้างบนพี่ปัญหา
โอ้ยพี่แม็กเอาเย
เราอยู่ไหนเนี่ย
พี่เรา
อ๋อแสดงว่า
พี่แม็กขับตรงๆดิพี่
ไอ้เหี้ยโหดมันฮาเว้ยมันเป็นเหมือนโหดมันฮา
ปราสาททาเคชิ
ไอ้ด่านโหดมันฮา
เออโหดมันฮา
เอาไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยเอาโดดลงมาแล้ว
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
โหไปไม่ได้ว่ะอันนี้ไม่ต้องโดดไม่ต้องโดด
วิ่งตามไป checkpoint เรื่อยๆ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ย
มันต้องค่อยๆค่อยๆโดดเฮียโอเค
โอ้ยโอ้ยระวังระวัง
ต่อคิวดิพี่โอ๊ตจะเหยียบหัวผมไม่ต่อคิว
ไอ้เฮียก็มันไอ้ เฮียกูชอบแซงคิวมีปัญหาหรือเปล่าล่ะไอ้ไม้ใจเย็นไม้อย่าเพิ่งขึ้นมาเดี๋ยวล่วงหมดไอ้เฮีย
ผมไม่สนใจผมแซงผมชอบแซงผมชอบแซง
ไปดิ
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะไม่ได้ไม่ได้
ไป ไอ้เหี้ยไปที่
แป๊บเดียวพี่แป๊บโอเคโอเค
นี่ไงกูตกแทนไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้ยตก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 โอ้ยโอ้ยตกถึงน้ำเลยเหี้ยตกถึงน้ำเลยเหี้ย
โอเคโอ๊ตใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็นนะใจเย็นนะโอเคไม่ต้องรีบโอ๊ตไม่ต้องรีบสนุกสนุกโอ๊ตค่อยๆเล่นไม่ต้องโอ๊ตไม่ล่วงนะโอ๊ตไม่ล่วงโอ๊ตไม่ล่วงค่อยๆโอ๊ต
แม่งกล่อมตัวเองด้วยเหี้ย
ค่อยๆนะค่อยๆ
ไอ้เหี้ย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 โอ้ยกลางร่มอีกแล้ว
กลางร่มอีกแล้ว
สัตว์มาแล้วกูมาแล้วกูมาแล้วไอ้เหี้ย
ไอ้บอสมันกลางร่มทำไม
โอ้ยตรงโดดก้อนหินนี่เหี้ยเหมือนกันนะครับ
เชี่ยเอ้ย ทางไหนวะ
ไปดิมอไซค์ละไอ้เหี้ยยกล้อ
อ๋อกูเจอแล้วไอ้เหี้ยมันต้องดำน้ำ
พี่มึงขาดลงดำน้ำ
โอ้โหไหน
โอ้โห โอ๊ตไปโอ๊ตไปจำปองกูลได้วะ เชี่ยมาดิวิ่งต่อไอ้สัตว์วิ่งต่อไอ้เหี้ยวิ่งต่อ ไอ้เหี้ยถึงแล้วว่ะถึงแล้วว่ะโอ๊ต
เหมือนแบบเกมโชว์เมกา
ไอ้เหี้ย
โดดดีๆไม่ได้พุ่งเหลาไอ้เหี้ย
คนโดดอีกกูก็
พี่ต้องโดดทีละอันไว้ป๊อปอย่าวิ่ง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 ไปใกล้ไปใกล้ๆแล้วกดโดดมองก่อนมองก่อนมองแผ่นก่อนแล้วค่อยโดดโอเคใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดินไปก่อนเดินไปก่อน เห็นแผ่นแล้วโดดโดดดิโดด
โดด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 
คนคอมเมนต์นี้เขาดีเลยนอกจากร้องเพลงแล้วพี่ป๊อปก็ไม่เอาอะไรอีกเลยครับ
โดดที่โดดโดด
โดดที่โดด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 
ต้องกดโดดแล้วมันไม่โดดว่ะ
โอ้ยเหี้ยน้ำตาไหลเลยไอ้เหี้ย
นี่พี่ตู้เต้น
แต่พี่ตู้ลองพื้นคือผิดเบอร์เหี้ย
แม็กกับนนท์ต้องชวนเข้าใหม่เนี่ย เอาวะ
เอาโอ้โหพี่ปองกูลนี่เอ้ย
โอ้โหเจ๊เท่ผมและคูณ
โอ้โหและคูณ
และคูณมาแล้ว
โอ้ยด่าอะไรเนี่ย
ทีมเดธแมทเหรอ ไอ้เหี้ยหยิบปืน
ทีมเดธแมททีมเดธแมทโอ้ยิงกันแล้วยิงกันแล้วไอ้เหี้ยระวัง
เฮ้ยผมหลุดอีกแล้วอะไรวะเนี่ย
โอ้ยโอ้ยทาโร่
ฮัลโหลฮัลโหลพี่แม็กหลุดป่ะพี่
โอ้ยโอ้ยข้างหลังข้างหลังข้างหลังไม่เอาดิหลุดอ่ะ
แม็กเซเน็ต
เชี่ยมากคืนฟอร์มแล้ววะ
โอ้ยอย่าเพิ่ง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 
บอส cover หน่อยบอส เอาเพลงเกาหลีนะ โอ้ป๊อป นี่ไง
เอาไว้พวกเรา
ยอดเราต้อง เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ยต้นไม้เฮียปลูกตรงนี้ในสัตว์ โทษทีมาฉุบไปมาฉุบไป
อย่าไป
พี่นำเลยผมตายเยอะแล้วว่ะเศร้าอ่ะ
เอาหลังติดกำแพง
ขวาขวามาขวา
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยไม่ปีน
สวัสดีสวัสดีครับ โอ้ย อีสัตว์อีสัตว์ ใช่ โอ้ย มันตีด้วยปืน อุ้ยอุ้ยขอโทษ ไอ้โอ๊ตยิงกูตายจังเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ย พี่ดูผมตายเหี้ย
หวานหวานอ่ะ
ไอ้เหี้ยพูดตั้งนานไม่ได้เปิดไมค์โด
อะไรวะเนี่ย แล้วปิดไปตรงไหนวะ
ด่านสุดท้ายแล้วมา
เอารุ่นไหนกันอ่ะ
มาก็ดิโออ่ะพี่แต่แต่งเต็มมาเลยนะ
โอ้โหแม่งแต่งมาด้วยขี้โกง เหี้ยโคตรเหี้ย
เหี้ยอะไรกันเนี่ย ไปแล้วค่ะ
ไอ้เหี้ยอย่างช้า
เอ้ยทำไมของพี่เผือกเร็วแล้วอ่ะ
มีตัวเร่งมีตัวเร่งมีตัวเร่งอุ้ยโอ้ยเพชรไอ้ขี้โกงไอ้เหี้ย แม่งดูรถแม่งโคตรแรง
โอ้โหชิโร่เลย
ค่อยเล่นได้หน่อยไอ้สัตว์
เดี๋ยวค่อยเล่นได้หน่อยไอ้เข้ามือเข้ามือเหรอ
อย่าเพชร
นี่ไงนี่ไงล่ะ
โอ้ยเหี้ยแม่งไปแล้วน่ะดูเด็กเหี้ยเอ้ยรถแม่งแรงโอ้โห เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยไปไหนโอ๊ตไปไหน
ออกไปวะน่ะ
ผมเองเหี้ย
ใครก็ได้ปาดเฮียให้ทีเดี๋ยวโอนให้200
แชมป์ผู้อื้อฉาวตลอดการไหวเหี้ย
เดี๋ยวก่อนกูกำลังจะน็อกรอบแล้วใครแล้วผมกำลังจะน็อกรอบใครรู้ไหม
ป๊อบปองกูลเหรอ
ปองกูล
เมื่อกี้เพิ่งพูดกูว่าพอได้สัตว์
ค่อยเล่นได้หน่อยไอ้สัตว์
เขาถนัดไม่ใช่เหรอ
ถนัดอยู่
พอได้อยู่ไง
เจดอมาแล้วกูมาแล้ว ไอ้เหี้ยจะบอกนะกูน็อกรอบปองกูลกับเขาด้วยเนี่ย
มาด้วยทุกคนน้องๆปองกูล
กูที่5แล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยกูเป็น checkpoint เลยไอ้สัตว์
กูเห็นทาโร่ยามาเน่แล้วครับเดี๋ยวกูจัดการให้เพชร
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาแล้ว มาแล้วยามาเนะมาแล้วยามาเนะ
เฮ้ย
มาแล้ว
อย่าเพิ่ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
ขวา
มาแล้ว นี่เรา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  มาแล้ว นี่เรานี่เรียบร้อยเรียบร้อย ที่สองแล้วเรียบร้อยเรียบร้อยที่สองแล้ว ฮาโลโดนกูแซงเฉยเลยที่สอง
เหี้ยโคตรเหี้ย มาแล้วปะเนี่ย จัดไว้ต้องสี่เลยเหี้ย
ป๊อบปองกูลเอาอีกแล้วป๊อบปองกูลเตะบอลหน่อยพี่ป๊อบเตะบอลหน่อยพี่เตะบอลเตะบอลหน่อยเตะบอล ให้เข้าโกเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงเข้าโกหน่อยนี่คือโชว์ช้างเลี้ยงบอลนะครับ ครับผม ไปลูก ไปพังป๊อปพังป๊อปไปพังป๊อปไป
โอ้ยที่หนึ่งเว้ย
ไม่รถมันควบคุมยากจังวะ
อ้าวไอ้เหี้ยตอนแรกบอกว่าได้
อย่างนี้ค่อยได้หน่อยอ่ะจำได้
อะไร
นี่ค่ะจุ๊บจุ๊บมาค่ะจุ๊บจุ๊บ เออ เอาเว้ย
แรลลี่พี่ด่านแรกอ่ะ
เดี๋ยวถ้าดีใจรอเลยครับ ไอ้เฮียเลือกไว้ แต่ว่าไม่ได้กด
พี่ป๊อปมีปัญหาทุกด่าน
เฮ้ยขอกูที่หนึ่งบ้างเหอะไอ้เหี้ยกูพลังกูน้อยไอ้เหี้ยอย่าเพิ่งตามกูมาใครมาชูไอ้สัตว์
อย่าพี่โอ๊ตอย่ามาเบียดไป
โอ้ไล่กูด้วยไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ถึงไงไม่ถึงอ่ะ ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ถึงวะ เดี๋ยวก่อนพวกมึงเลยทำไมกูไม่ถึงอ่ะ
พี่ต้องยกหน้าเยอะๆอ่ะ
โอ้ยเหี้ยที่8เลยสัตว์
เฮ้ยโอ้โหพี่ทศโอ้โห ขับดีๆดิพี่
ดีๆหน่อยพี่
ที่3แล้วว่ะ มาดิ
เดี๋ยว
เย่ เย่
ไอ้เหี้ยที่2ว่ะ ที่2ว่ะ ที่2ว่ะ
เฮ้ยมาที่หนึ่งได้ไงอ่ะ
โทษทีครับโทษทีครับ
เจ๊ ป๊อบปองกูลนะครับก็ยังรักษาอันดับ10ไว้ได้อย่างต่อเนื่องนะครับ
กูมาอันนี้กูได้อยู่ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว จบภาพสวยอ่ะจบภาพสวยอ่ะจบภาพสวยอ่ะ
เฮ้ยจบแล้ว ต้องได้ภาพไอ้สัตว์เอ้ย
เละเลย ไม่เห็นรถอีก
อะไรวะเนี่ยรถอะไรวะ
buggy ป่ะ
แรลลี่อ่ะพี่น่าจะเป็น buggy ครับ โอ้โห รถจี๊ป
โอ้มาฉุเริ่มก็ชนกูก่อนเลยนะไอเด็กเหี้ยนี่ไอเด็กเหี้ยเนี่ยไอเด็กเหี้ย
โอ้ยขอถอยแป๊บเดียวเบาๆเบาๆโอ้ย โอ้ย เฮ้ยรอพี่เพชรก็รอก่อนแป๊บนึงพี่โอ้ย พี่ป๊อปโอ้ย พี่ป๊อปจะถอยหลังทำไมพี่ พี่ก็ขับไปตรงๆนี่
เฮ้ยพี่มาให้ผมอันดับดีๆบ้างดิผมแม่ง
ไปไหนเป็นไปไหน
เดี๋ยวออกป่าไปเลย
แล้วแม่งเลี้ยวขวาออกโคตรเหี้ยเลยแบบเหมือนแบบไม่เอาไม่เล่นแล้วอ่ะ
ไม่เล่น
โอ้รถแม่งไม่โอเคเลยเอาจริง
ไม่ใช่รถไอสัตว์ด่านก็ไม่โอเคแล้วที่ไม่โอเคที่สุดคือคนไอสัตว์คนแข่งด้วยกันเนี่ยไม่โอเค
โอ้ยความ
เฮ้ยใครพี่ทศ
พี่ทศจริงกะ
ไอ้แม็กโอ้โหไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้นนท์อย่าไอ้สัตว์นนท์
เฮ้ยไอ้เหี้ยรถพี่ป๊อปติดลมว่ะพี่ป๊อปติดลมเหรอ
ไม่มีใครช่วยกูเข็น
มึงกดสามเหลี่ยมค้างดิเหี้ย
สามเหลี่ยมค้างก็ได้
โอ้โหรถติดลมเหรอ
เช่โดนปัดหน้า
เดี๋ยวของในจะของในจะของในโอ้ที่ห้าเลยเหี้ยเอ้ยจากที่สองเหี้ยเอ้ย
ใครดื่มน้ำมันนะ
ผมเองพี่โทษที
มันไม่เคยแดกน้ำอ่ะ
นี่ด่านที่คุณก็คุ้นเคย
เฮียดาวฮิวเหรอ
รถไถพี่
โอ้โห
จำได้ใช่ไหม
ไป
ไม่เคยแต่งรถไถป่าวะ
พี่เพชรไงพี่เพชรชอบแต่งอ่ะ
เกินไปไอ้เหี้ย
เอาจริงถ้าถึงขนาดมึงแต่งรถไถแล้วก็คือคุยกันไม่ได้แล้วนะเพชร
มาแล้ว มันขอก่อนแล้วกัน
นั่นไงปองกูลชนกูก่อนเลยไอ้เหี้ยแต่เริ่มเลย
ไอ้เหี้ยนนท์มึงออกไปมึงออกไปมึงอย่าเบียดมึงก็เลี้ยวไปตามทางไปไอ้นนท์โอเคกูไปแล้วมึงหยุดแล้วมึงหยุด
เอาแล้วกูไปไหนของกูแล้ววะน่ะ
ไอ้เหี้ยล่วงไอ้สัสเฮ้ย
โอ้โห downhill downhill รถไถ downhill ไม่กิ้งโอ๊ตไม่กิ้งสุดยอด
ขยันกิ้งเดี๋ยวโอ้ยอย่าเบียดพี่แน่โอ้ยเอาแยะ
เอาแยะเอาแยะ
พี่เป็นคนแบบขับรถแบบ
เอาแยะเอาแยะ
โอ้ยคือจะมาเล่นให้หายเครียดอะไม่เครียดกว่าเดิมไม่เครียดกว่าเดิม
ไอ้บอสไอ้เฮียมึงจะเอาไงสัตว์
โอ้ยพี่โอ๊ตพี่โอ๊ตพี่โอ๊ต
ไม่ผมอันนี้ผมเร็วสุดแล้วพี่
โทษทีเพชรโทษทีบ๊ายบายโอ้ยเฮียกูล่วงไปด้วยเลยสัตว์ไอ้พาโบเขาเอาแก๊งมาถล่มแล้วว่ะ
โถมเหรอพี่
โถมแล้วว่ะโถมมานัดว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับมาดีครับ
ไอ้เหี้ยเขาจะเลิกเล่นกันแล้วไอ้สัตว์
สวัสดีครับพี่โอ่งชีวิตเป็นไงบ้างพี่
สบายดีครับเอ้ยไอ้ที่เสียงคุณนี่มาร์ชจุฑาวุฒิหรือเปล่าครับ
ใช่ครับพี่โอ่งครับ
เด็กเกี้ยวกาดเด็กเกี้ยวกาด
ทำไมผมรู้สึกว่าเวลาหันซ้ายหันขวามันดีเลย์วะหรือว่า
หมายถึงจอยหรือคอมึงถ้าหาซ้ายหันขวาหาซ้ายขวาแล้วดีเลย์คอมือหาหมอได้องค์
หมอนรองกระดูกหมอนรองกระดูก
หมอนรองกระดูก
มาแล้วมาแล้วเหลือสองด่านเลยพี่แม็กครับชวนด้วยครับ
ได้ เดี๋ยวจบด่านนี้กันทำไมพี่ป๊อปเขาจอดรถอยู่เฉยๆอะพี่
มันหลับปะวะ
หลับ
ไม่เอาแล้วไงไม่เอาแล้ว
นี่ผมจอด ดูลู่ทาง
ดูลู่ทาง จอดซื้อน้ำด้วย
ลายมาเลยนะลิเกเลิก ฝากถามพี่องหน่อยค่ะวันนี้พี่โตมาไหมครับ
อ้าวมึงไม่ถามเป็นคนที่อยู่เลยอีเหี้ย
จริงจริง
พี่องมันไม่มีชื่อพี่องอ่ะ
เดี๋ยว
พี่องต้องตั้งออนไลน์ก่อน
มาแล้วครับออนไลน์แล้วครับพี่แม็กมาแล้วพี่
ไม่ได้แล้วนี่
พร้อมแล้วพี่
ไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วด่านนี้ไม่ทันแล้ว
โอ้โหไอ้ที่ความรถปั๊บมาทุเรศ
เอาไอ้เหี้ยติดต้นไม้
ไป
มีขโมยรถ
ไป
เฮ้ยเดี๋ยวกลับ
เกือบไอ้เหี้ยเกือบ
โอ้ย
หัวร้อนหัวร้อนอีกแล้วไอ้เหี้ยถ้าเลเวลขนาดนี้ได้ที่หนึ่งยังไม่ธรรมดาแล้วไอ้สัตว์
อุ้ยติดล่องโอเค
bye bye แม็กที่หนึ่งไปเลย
ไอสัตว์เลยอยู่ checkpoint โอ้ยเอ้ยโทษโทษไอ้เหี้ย
เหี้ยบึ้ม
เดี๋ยวหนึ่งหนึ่ง มาด่านสุดท้ายครับพี่องค์จะที่หนึ่งหรือเปล่า
ไอ้เหี้ยถ้าไอ้หนึ่งไอ้เหี้ยองค์ไม่ได้เข้าในตลกเลยนะ
พี่ป๊อปศูนย์ว่ะเฮ้ย
ไอ้เหี้ย DNF ทุกด่านเลย
คือศูนย์
DNF ทุกด่านเลยไง
หมดเลยอ่ะ
เยี่ยม อ้าวเฮ้ยกดลันไปแล้ว
อ้าว
ไอ้เหี้ยโอ้โหอดเล่นดิ
ไม่ให้เล่นไม่ว่านี่ให้ผมเข้ามานั่งดู ผมต้องสยบความหัวร้อนของคุณหน่อยครับคุณมัน
ไปไว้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 ไป
โอ้โห
ไอ้เหี้ยโอ้โหแม่งให้สตาร์ทต้องเสาเส้นชัยโคทุเล่โคทุเล่แม่ง เฮ้ยเกมไม่โคตรไม่แฟร์เลยอ่ะ เฮ้ยไอ้เต้ เฮ้ยเฮ้ยพี่เพชรยิงผมทำไมวะ พี่เป็นอะไรวะ เฮ้ยเหี้ยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยไม่หนุกแล้วอ่ะ
ไม่หนุกแล้วเหรอ
เกมแข่งรถแม่งเอามายิงกันทำไมวะ ไม่เอาแล้ว พอแล้วโอ้ยเหี้ยเลยไอ้สัตว์เลย ไอ้สัตว์เลย
ไม่หนุกแล้วเหรอไม่หนุกแล้วเหรอไม่หนุกแล้วเหรอ
ไอ้อะไรวะ
จุฑาวุฒิเบาๆหน่อยครับลำโพงที่บ้านกูแตกแล้วครับ
โทษครับขอโทษนะครับ
ไอ้เฮียรอบละ6 นาทีครับ
ไอ้นี่แข่งแรลลี่หรือแข่งเลอมังเนี่ยแข่ง24 ชั่วโมง
นั่นไง ใครยิงกูเนี่ยใคร
คนทำกันเนอร์วะ
ไอพี่ป๊อปมึงใช่ไหมไอสัตว์ไอเฮียและคูณแม่งจอดยิงแล้วระวังนะไอเฮีย
มีใครลงยิงปืนอยู่ป่ะครับฝากยิงกลุ่มหน้าหน่อย
พี่ป๊อป
พี่ป๊อปฝากยิงหน่อยครับยิงให้โดนนะพี่ป๊อปยิงไม่ค่อยโดนเท่าไหร่
ใครคว่ำไปเลย เต้อะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหบอสเป็นไอ้เชี่ยบอส โอ้ไร้สาระ
โอ้โหไร้สาระด้วย
ไอ้เหี้ยบอส พอ สองรอบแล้วไอ้เหี้ย
ถ้าพี่แม็กเล็งๆอยู่แล้วยิงใส่พี่ป๊อปเนี่ยพี่ฮาเลยนะ
ไม่มีใครมาแล้ววะ
โอ้โหพี่มันรอบไกลขนาดนั้น
วางระเบิดไว้ระเบิดไอ้ระเบิดที่รถถังมันจะบึ้มอะวางไว้ตามโค้งเลยมองไม่เห็นหรอก
แหมกูชอบไอ้ตัวสอนเนี่ยกูชอบไอ้ตัวสอนเนี่ยอะไรสัตว์ โอ้โหเพิ่งเข้ารอบ2ไอ้เหี้ย
พี่ป๊อปมาแล้วพี่
แหมเรารอเล่นกูแหละอย่างเงี้ยถ้าอาการเนี้ย
โอ้ยมึงก็หมุนจังเลย
โทษทีแม็กรถมันแรง
เอาแล้ว
โทษทีโอ้โหเหี้ยเหมือนแบบถ่ายหนังเลยอะหลบระเบิดไอ้เหี้ยแบบหลบระเบิดโอ้ยโอ้ยเหี้ย
เอาแล้วหลบระเบิดหลบระเบิด
โอ้โหหลบระเบิดไอ้เหี้ยมาถ่ายหนังเลยไอ้เหี้ยโอ้โห ไอ้เหี้ยมาถ่ายหนังเลย
พี่ป๊อปเวลารถระเบิดแล้วมันต้องเกิดพี่มาวางเผื่อจุดเกิดด้วยเกิดปุ๊บแล้วตายเลยอ่ะไอ้เหี้ยบาปหนาจัดได้
พี่ป๊อปผมว่าเราอ่ะขับย้อนไปก่อนถึงเส้นชัยดีกว่าพี่
โอ้โหย้อนมาดักกูอีกเหรอ
ไปหน้าเส้นชัย
เอาแล้วที่วางไปแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรวางไปแล้วถ้ามันจะระเบิดมันก็ระเบิดเลยพี่
พี่อย่ากลับไปเหยียบเองแล้วกัน
เฮ้ยกูมาแล้วกูเข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยแล้วเข้าเส้นชัยแล้วเข้าใจแล้ว
โอ้ยพี่ป๊อปเปล่า
มาเรามาดูปองกูกันดีกว่าครับ
พี่ป๊อปติดระเบิดที่รถพี่เชื่อผมจะคาร์บอมให้พี่ดูเนี่ย
ติดระเบิด
พี่ป๊อปไปติดที่รถก่อนไปที่รถแล้วพี่กดซ้ายพี่ลองกดซ้ายดูกดซ้ายดูทีนึง
อย่าเพิ่ง ไอ้สัส โดนพี่โอ๊ตหลอกแล้ว
ไม่ใช่เรากดดูระเบิดด้านไปเฮียมันต้องของมันต้องรู้
เอาปืนลงไปยิงด้วยเลยบอสอะไรยังเดือด
แยดดออันดับหนึ่ง เจอครับทุกคน
เจอกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ